ความสุขมันเกิดขึ้นทุกที่เลย เราไม่ต้องไปเจาะจง นี่คือความสุขที่แท้จริง วันนี้ให้ให้หมด การให้ที่แท้จริง ผ่องแผ้วบริสุทธิ์แล้วสุขจริงๆ
ทราบมาว่าอาจารย์มาออกโรงทานแบบนี้กี่ปีแล้วครับ
เกือบ ยี่สิบ ปี โดยเริ่มจากมีกระติกน้ำร้อนฮอตตาชาร์ป แต่ปรากฏว่าพอทำไปเนี่ยความสุขมันมาเยอะ พอต่อมาตาบักพิเศษก็คือนางเงือก นางเงือกเนี่ยจะต้องวิ่งไปหา ผมสั่งแม้กระทั่งว่าหาดใหญ่ มีอยู่ปีหนึ่งสั่งแม้กระทั่งญี่ปุ่นเลย เพื่อให้ได้นางเงือกมาชงนี่เป็นความที่แบบมันสนุกด้วยอ่ะ เพราะเราต้องใช้ปัญญา พอเราทำแล้วสุขมันมา ความสุขมันเกิดขึ้นทุกที่เลย เราไม่ต้องไปเจาะจงจริงไหม นี่คือความสุขที่แท้จริง วันนี้ให้ให้หมด ให้หมด การให้ที่แท้จริง ผ่องแผ้วบริสุทธิ์แล้วสุขจริงๆ ตามท่านพระอาจารย์ติ๊งมาร่วม สามสิบ ปี ท่านพูดเสมอว่าอย่าพูดสมศักดิ์ ทำ อย่าคุย ทำเต็มอิ่ม นั่นแหละ นั่นแหละ ทำ ผมก็ยืนสว่างโดยที่ไม่เมื่อยเลย <laughs> เพราะว่ามัน มันสุขนี่คือความสุขที่แท้จริง